คนสัตว์สิ่งของมีทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่มาจาก การทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ประชุมรวม ทำหยุดเป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ทำบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิดเป็นกระแสธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เดินทางไหลเวียน ไปยังส่วน ทุกส่วนของนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไปตามร่างกายของ ทุกท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ท่อทานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อเดินทาง รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ ที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อให้ศูนย์กลางดวงกลมทุกหน่วย บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาศูนย์กลาง ดวงกลมทุกหน่วยของธรรมทุกธรรม ของธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกนิพพาน ดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมทั้งหมด เกิดเป็นธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ธาตุเกิดเป็นธาตุ ที่เป็นไปตาม ธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ซึ่งเป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ทำให้ธาตุ ประกอบ เป็นเครื่องจักร ตามธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นร่างกายของลักษณะมหาบุรุษ ร่างกายของที่อยู่ของลักษณะมหาบุรุษ มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็น ไปตาม พลังงานละเอียด ของธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร พลังงานของรัก เมตตาเอื้ออาทรปลอดภัย อโหสิกรรม พลังงานเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา พลังงานความรัก บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เป็นผู้รู้ ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใสปิติเบิกบานกว้างขวางไม่อึดอัด ไม่คับแคบ เป็นพระผู้สร้าง พระผู้เลี้ยงผู้รักษา เป็นพ่อแม่ ผู้สร้าง ผู้เลี้ยงผู้รักษา ผู้ควบคุมบังคับสั่งการ หล่อเลี้ยงประคับประคองตรวจตาดูแล นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ดำรงตัวตนเที่ยงแท้ยั่งยืนไม่เสื่อมสลาย ทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง อย่างสมบูรณ์ ให้ รวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ได้จาก ธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน สำเร็จ สมบูรณ์อยู่ตลอดเวลาเป็นปกติ ทำให้ ท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร อยู่กันอย่างปกติสุข เป็นพี่น้อง ให้รับ BARAMI 30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร กับตัวเองกับซึ่งกันและกัน เป็นทาน ศีลสมาธิ เป็นศีลห้า สร้างโอกาสรวบรวมรักษา บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ท่ามกลาง ธรรมทุกธรรม ที่เบียดเบียนเปลี่ยนไปมาอยู่ตลอด เป็นโอกาส ให้บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ได้รุกเข้าหา ธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุ จากทุกนิพพาน เพื่อแยกธรรมแยกธาตุ ประกอบธรรมประกอบธาตุ ให้เกิด เป็นการรวบรวมรักษาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรม จากทุกนิพพานได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ได้ธาตุ ใหม่ๆจาก ทุกนิพพาน ให้อยู่ในบังคับควบคุม ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ เป็นไปตามธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ความมั่นคง ยั่งยืน มีตัวตนเที่ยงแท้ ที่เกิดจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา ซึ่งเกิดจาก การทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของทุกส่วน ในนิพพานธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน จากการทำหน้าที่ งานอาชีพที่แท้จริง ของบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำหยุด เป็นตัวสำเร็จ อย่างสมบูรณ์ ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้ วิกฤตอุปสรรคปัญหา ซึ่งเกิดขึ้นจากแผนผังสำเร็จ เวลาของกิเลส ซึ่งเป็น กิเลส มาจากนิพพานธรรมกิเลสนิพพานธรรม ที่ไม่ใช่บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร รุกเข้ามาในนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร รุกเข้าหาธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรเพื่อดึงดูดบอกเกิด ให้ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดเป็นธรรมกิเลส ให้ธาตุ อยู่ในบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ให้มีชีวิต เป็นยังอยู่ ตามการบังคับควบคุมของธรรมกิเลส ที่เป็นเครื่องจักรละเอียด เป็นพลังงานละเอียด ทำให้ กิเลส ยึดพื้นที่บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรกิเลส ที่เพิ่มมากขึ้น ธาตุที่กิเลสบังคับควบคุมได้มาก เดินทางเข้าสู่นิพพานธรรมกิเลส นิพพานธรรมที่ไม่ใช่ บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้นิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร สูญเสียธรรม สูญเสียธาตุ ทำกิเลสที่เข้าแทนพื้นที่ บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่เกิดขึ้นในร่างกายของ ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกาย ของท่อทานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้ท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เสื่อมสลาย หายไป จากนิพพานธรรม บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ร่างกายของท่อทานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเป็นร่างกายของทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ที่เสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้อาหาร ที่เป็นพืชเป็นแร่ธาตุ เสื่อมคุณภาพ มีคุณภาพลดลง มีจำนวนมีปริมาณ ที่ลด ลง กิเลส ที่ตั้งแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่อยู่ในโครงสร้างกทมขอ ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ทำให้เกิดเป็นซาก คนสัตว์สิ่งของ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ เสื่อมสลายหายไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เกิดการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ กิเลสบังคับ หลอกลวงนำเสนอ ให้คนสัตว์สิ่งของ นำซาก คนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหาร เครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ซากคนสัตว์สิ่งของ ซึ่งเกิดขึ้นจากแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ที่ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกายคนสัตว์สิ่งของไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้คนสัตว์สิ่งของเสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ที่ทำให้เป็นโครงสร้างกทมขอทำให้เกิดแก่เจ็บตาย ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้คนสัตว์สิ่งของ ดำเนินชีวิตเป็นอย่างอยู่ ตายจากธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดด้วยธรรมกิเลส ที่บังคับควบคุมให้เกิด แก่เจ็บ ตาย เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ชีวิต เป็นยังอยู่ วนเวียน อยู่กับเกิดแก่เจ็บตาย อยู่กับซากคนสัตว์สิ่งของ ให้ร่างกาย คนสัตว์สิ่งของ ซากคนสัตว์สิ่งของ เป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นท่อทานสถานที่ เป็นพื้นที่ของกิเลส ที่เข้าแทนที่ BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เพื่อยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรม BARAMI 30 ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร เกิดแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ในโครงสร้างกทมขอ มากขึ้น ที่รับรู้ ทำให้คนสัตว์สิ่งของ หลับไหล ไปตามกระแสธรรมกิเลส ไม่รู้เห็น ธรรมทั้งหมด อยู่ในสภาพเสื่อมสลาย หายไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ ตายจากธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดด้วยธรรมกิเลส ที่ทำให้เกิดแก่เจ็บตายทำให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำเป็นท่อทางสถานที่ ให้กิเลส ไหลเวียนขยายพื้นที่ ไปยังส่วนต่างๆของนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร สร้างให้ชีวิตเป็นยังอยู่ไม่มีทานไม่มีศีลไม่มีสมาธิ ไม่มีศีลห้า ให้อยู่ ในการบังคับควบคุมของกิเลส ตามแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลสกทมขอที่ทำให้อยู่กันเป็น เจ้าหนี้ลูกหนี้ คู่กรรมคู่เวร อาฆาตมาตร้าย เบียดเบียนจองเวร กับตัวเอง กับซึ่งกันและกัน ทำร้ายทำลายตัวเอง ทำร้ายทำลายซึ่งกันและกัน ให้ รับ กิเลส เพื่อให้กิเลส ยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากร่างกาย คนสัตว์สิ่งของไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ทำให้เกิดการขาดแคลน ทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ซึ่งเป็นการขาดแคลนบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ที่ทำให้เกิด เป็นภัย จากธรรมกิเลส ภัยธรรมชาติของกิเลส เป็นภัยพิบัติ ทำให้เกิดเป็นสงครามทำลายล้าง ตัวเองซึ่งกันและกัน ทำให้อยู่ในวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่ไม่รู้เห็นว่ากิเลสยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้ชีวิตเป็นยังอยู่ อยู่กับเรื่องราว เหตุการณ์ ที่กิเลสนำเสนอ เพื่อบิดเบือนปิดบังซ่อนเร้น หน่วงเหนี่ยว ไม่ให้ คนสัตว์สิ่งของพึ่งพาอาศัยตัวเอง ไม่ให้พึ่งพาอาศัยบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ไม่ให้พึ่งพาอาศัย ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรก ธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ให้พึ่งพาอาศัยกิเลส ให้อยู่ในแผนผังสำเร็จเวลาของกิเลส ให้พึ่งพาอาศัย คนสัตว์สิ่งของ พึ่งพาอาศัยซาก คนสัตว์สิ่งของ เป็นไปตามที่กิเลสได้นำเสนอ ทำให้ชีวิต เป็นยังอยู่ อยู่อย่างผู้ ที่เป็นทาสรับใช้กิเลส ให้ร่างกายเป็นเส้นทางเป็นสื่อนำ เป็นเส้นทาง เป็นสถานที่เป็นพื้นที่ ให้กับกิเลส เพื่อยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ชีวิตเป็นยังอยู่ ที่ขาดแคลน องค์ประกอบของชีวิตเป็นยังอยู่ ที่เป็นการขาดแคลนทรัพย์สมบัติปัจจัยสี่ พลังงานทั้งละเอียดทั้งหยาบ ที่กิเลสปิดบังไม่ให้รู้ ว่าขาดแคลน บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร กิเลสนำเสนอ ให้บูชายัญคนสัตว์สิ่งของ ทำร้ายทำลาย ตัวเองทำร้ายทำลายคนสัตว์สิ่งของ ให้เกิดเป็นซากคนสัตว์สิ่งของ เพื่อนำซากคนสัตว์สิ่งของมาเป็นอาหาร นำมาเป็นทรัพย์สมบัติ อาหารเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรคที่อยู่อาศัย พลังงาน ทั้งละเอียด ทั้งหยาบ ทำให้กิเลสยึดธรรมยึดธาตุไปจากนิพพานธรรม บารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร ทำให้เสื่อมสลายหายไป จากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เป็นวิกฤตอุปสรรคปัญหา ที่กิเลสปิดบัง ไม่ให้รู้ ว่าเกิดจากการยึดธรรมยึดธาตุ ไปจากนิพพานธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร บารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้เรียนรู้ได้ปรับปรุงพัฒนาตัวเอง ประชุมรวมทำหยุดเป็นตัวสำเร็จอย่างสมบูรณ์ศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร เกิดการรวบรวมรักษาธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโร จากธรรมทุกธรรมที่มาจากทุกนิพพาน เพื่อการสร้างที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา ทำให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรพระเดชพระคุณหลวงพ่อธรรมชโย คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง นำให้พวกเราอดทนศรัทธาเลื่อมใสพึ่งพาอาศัย ระลึกนึกคิดรับรู้จดจ่อศูนย์กลางดวงกลมปฐมเริ่มแรกธรรมบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโร ดำเนินชีวิตเป็นยังอยู่ไปตามแผนผังสำเร็จเวลาบารมี30ทัศ พระเดชพระคุณหลวงปู่สดจันทสโรเพื่อการสร้าง ที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศพระเดชพระคุณหลวงพ่อสดจันทสโรจากธรรมทุกธรรมธาตุทุกธาตุที่มาจากทุกทิศพาน ได้สำเร็จสมบูรณ์ตลอดเวลา เพื่อการเป็นที่สุดแห่งธรรมบารมี30ทัศ